สวัสดีครับ สวัสดีนักรบทุกคนอีกครั้งนะครับ พอดี อ่า เรากลับมาอีกครั้ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์นี่ก่อน ผมมีเรื่อง จะมาแจ้งให้กับทุกคนนิดนึงนะครับ โอ๊ย เอาให้หมดก่อน ตาย ตายหมด เออ คือ ก่อนหน้าเนี้ยผมอัดไปแล้วเว้ย และทีเนี้ยคือวันนั้นฮะไฟดับ ไฟดับแล้วทีเนี้ยคอมผมก็ปิดไปเลย ทำให้ตัวเกมนะครับเกิดการ crash แล้วผมก็พยายามหาวิธีแก้นะครับ วิธีแก้ของ ของ ของเกมนี้นะ ถ้าเกิดว่า crash นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยไปที่ App Data นะครับ ในคอมพิวเตอร์ ในคอมตัวเองเนาะ แล้วก็ทำการลบเซฟทั้งหมดนะครับ แล้วก็เล่นใหม่ ใช่ฮะ ผมเล่นใหม่ ทุกคนดูเงินฮะ ดูเงิน ผมมีอยู่ฮะห้าร้อยสามสิบกว่านะครับ คือพอเล่นใหม่เนี่ย ผมพยายามสำรวจ หลายๆอย่างนะครับ แล้วก็เนี่ย พยายามให้มันมาถึงตรงเนี้ยให้ไวที่สุด เพื่อที่จะไม่ได้ โอ้ เพื่อจะได้มาเปิด เปิดคลิปให้มันต่อเนื่องกับคลิปที่แล้วนะครับ หมายความว่าหลังจากนี้เนี่ย ผมแทบจะรู้ อ่า ผม ผมรู้หมดเลยนะครับ เนี่ย มี มีแต่ของที่เพิ่มเข้ามานะครับ มีพลั่วด้วยนะฮะ พลั่วนี้ก็เพิ่มได้ ได้เพิ่มมานะ ก็คือเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งว่าผมไปเจออะไรมาบ้างแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันก่อนแล้วกัน ปึ๊บ เข้ามา นี่เอาของอะไรเอ่ย อ่า stamina อ่า stamina ได้หนึ่งหลอดละ ไป ถ้าเกิดว่าคลิปมันไม่ต่อเนื่องกับ part ที่แล้วต้องขออภัยนะครับ เพราะว่ามันเป็นคลิป อ่า ที่ผม ต้อง ต้องทำใหม่อ่ะ เออ ทำใหม่แล้วก็เหมือนว่าเราไปเริ่มฟาร์มใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าผมไปเจออะไรมาบ้างแล้วกันนะ เดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ เอ่อ ปึ๊บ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  โอเค เข้าทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ อ้าว ผิด เดี๋ยวเดี๋ยวผิดทาง ผิดทาง เออ ปึ๊บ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  ปึ๊บ อ้าว ผิดทางละ ต้องมาทางซ้ายหรือเปล่า ต้องมาทางซ้ายหรือเปล่า อ่า ใช่ ปึ๊บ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  เออ ไอ้นี่จัดการหน่อยนะ ตี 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 ไป ลุยต่อ เราจะไปตบบอสกันก่อนนะครับ โอ้ย ตี ตี โอ้ เงิน เงินเยอะมากอะ คือไปรู้วิธีฟาร์มเงินมาฮะ ไม่ใช่วิธีฟาร์มเงินหรอก แต่ว่า คือพอไป สำรวจในเมืองอะครับ แล้วเราก็เจอ อ้าว ผิด เดี๋ยวไปดึง คือพอไปผมไปสำรวจในเมืองอะ มันก็มีหลายๆที่นะ ที่มันสามารถสำรวจได้ เออ เอ้า เล่นครั้งที่แล้วไม่ผิดเลยสักครั้งนะสงสัยรีบไปหน่อย ปึ๊บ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 ลงมาทางนี้ อ้าว ผิดอีกอ๋อ น่าทางนี้ก่อนปึ๊บ ขึ้นมาปึ๊บ อ่าลงมาปึ๊บปึ๊บ อ่าปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ลงปึ๊บเข้าได้ก็ต้องมาทางนี้ ปึ๊บปึ๊บ ลงมา อ่า ไม่ครนามือ น่าจะใกล้ถึงห้องบอสฮะเดี๋ยวกดดูแบบแป๊บ ห้องบอสอีกประมาณน่าจะสองห้องมั้งผมจำไม่ได้ละ อะไรโอ้ย โผล่อย่างนี้เลยหรือ นี่ไงมาดิครับ ผมเริ่มชินกับ ปุ่มแล้วบอกเลย นี่ ไม่โดนอ่า นี่ เอ้ย มายังไง ยังไงยังไงฮะ เลือดเหลือน้อยแล้วแฮะ อันนี้ต้องใช้ธนู เปลี่ยนผมว่าผมจะเอาโล่ไว้นะครับคือโล่เนี่ยมันสามารถกันได้ทุกอย่างเลยเว้ยแต่ว่า มันจะกันไม่ได้ก็ต่อเมื่ออ่า stamina stamina เราหมดนะครับ อย่างพวกนี้เนี่ย เอ้ยกดผิด เวลาเรากดกันนะครับมันจะไถเราไปเรื่อยๆ ทำให้ stamina เรา หายหมดเลยนะครับเนี่ยดูนะ เอ้าไม่ทัน เอ้ยเนี่ย อ่าแล้วไม่โดนฮัลโหล ช่างเหอะแต่เป็นว่ามันมันสามารถกันได้นะมันกันได้จริงๆ เกือบไปแล้วอันนี้ผมต้อง ต้องอย่างนี้ไว้ เฮ้ยกดผิด ต้องโอ้โห มึนมึนมึน อ่า โอ้ยังโดนอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวจะตาย ถ้าจะมาตายกับอะไรแบบนี้วะเนี่ย เปิ๊บปรับเป็นอันนี้ ผมว่านะ นี่แล้วกันเออ จะได้ใช้คล่องหน่อย อ้าวไม่ใช่ ข้างบน ข้างบนหรือข้างล่างวะ อ่าข้างล่าง ไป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  อุ๊ยอืมนี่ไง แล้วก็ยิงขึ้น อันนี้น่าจะเหลืออีก โอ้ <laughs> พอดีละคือ รีบรีบเล่นไปหน่อย เดี๋ยวจะเล่นช้าๆละ ค่อยๆค่อยๆดีกว่า รู้สึกว่ารีบเล่นไปก็มีแต่จะทำให้เราพลาดเปล่าๆนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย ขึ้นไปด้านบน ตรงนี้ อ่า ตรงนี้เดี๋ยวดูก่อนนะ อุ้ย เกือบไปแล้ว โอ้ย อันนี้ต้องใช้ อันนี้ ผมต้องเอา เดี๋ยวนะ ผมต้องเอานี่ว่ะ ผมต้องเอาโล่ครับ ไม่งั้นสู้ยาก อ่า ได้หนึ่ง โยน ยด โอ้ย เฮ้ย จับ โอ้โห ทำไมไม่จับแล้ว ไอ้หนู ไม่ได้ละ เรา ผมจะตาย ผมจะตาย ไอ้มอนมันเยอะจังเลยวะเนี่ย โอ้ย ไอ้โจรนี่มันตี ตีดูดเงิน โอ้ ต้นไม้นี่ก็เกินไป เกินไป เกินไป ฮะ เกินไป อะไร อ่า ขึ้น เดี๋ยว เดี๋ยว ขึ้นปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ขวา ลง เอ้า เอา เอ้า มันไม่ล็อกให้นะฮะ ช่อง เดินคือเดินเบี้ยวนิดนึงเนี่ย มันยังพอให้ได้ แต่ถ้าเบี้ยวเยอะคือมัน มันจะโดนไปเลย ปึ๊บ ตรงนี้เข้ามาทำอะไรเอ่ย ลืมละ อ๋อ เข้ามาปลดปล่อยไอ้ต้นไม้นะครับ ผมไปเจอไอ้ต้นไม้มาครับ มันบอกว่ามันจะมี มันจะมี quest ให้เรานะครับ เป็นตัวต้นไม้แบบนี้ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ มันจะให้เราปลดปล่อยเจ้าต้นไม้ตัวนี้นะครับ สิบตัวด้วยกัน โดยการ การปาระเบิดใส่มันยังไงล่ะ มา มีโล่ มี มีโล่ มีโล่ อืม อืม เดี๋ยวผมเคลียร์นี่ก่อน เออ มันฮิวให้ด้วยนะฮะ แจ่มมากตัวนี้ แล้วยาหมดก่อนไปเจอบอส จะสู้ไหวไหมเนี่ย อันนี้เราต้องหาอันนี้นะครับ ปึ๊บ สองอัน อันนี้เป็น ซ้ายซ้าย เดี๋ยวเราไปอีกฝั่งหนึ่งด้วย ลงมา ขอยา ขอเงินก็ได้ เออผมลืมบอกนะ ผมยังไม่ได้ไปแลกอันนี้นะ ยิงเข้าไหมเนี่ย ผมยังไม่ได้ไปแลกไอ้ ไอ้ที่ part part แรกๆที่ผมไปแลกนะครับ ไอ้ ไอ้หนึ่งร้อยบาทนั่นนะ ผมยังไม่ได้ไปแลกนะครับ คือ คือเมื่อคืนตอนที่เล่นเนี่ย มันไม่โผล่มาครับ ก็เลยยังไม่ได้แลกเลย ทั้งหนึ่งร้อยบาท ทั้งห้าสิบบาท ยังไม่ได้แลกสักอันเลยครับ เดี๋ยวไว้ออกไปค่อยไปแลก เอาเคลียร์ไอ้นี่ก่อน เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ stamina หมด มันจะกันไม่ได้ กันไม่ได้ เออ เสร็จไปหนึ่ง โอ้ย ต้นไม้ อะไรเนี่ยฮะ อะไรฮะ ยังไง เมื่อกี้ลงลง เออ ซ้ายซ้ายนะครับ ต้องจำไว้ ไม่โดน อืม ผมโดนต้นไม้ตี ไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยวเราตีต้นไม้ทีหลังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้มันฮิวให้ แล้วทำไมถึงโดนฮะ โอ้ย ไอ้ต้นไม้จะเกินไปแล้วนะ ฮะ ยังไง ยังไงฮะ ยังไง เออ ให้มันเชื่อฟังหน่อย อ่ะ อีกฝั่งหนึ่งเปิดแล้ว เข้าไปเลย เมื่อกี้อะไรนะ เมื่อกี้ซ้ายๆหรือเปล่าวะ น่าจะซ้ายๆ เดี๋ยวลืมอีก ปึ๊บ เอ้ย มีต้นไม้ลืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ทีนี้ไอ้ต้นไม้เองมาเจอข้า เจอ โอ้ย สามแล้ว รอรอรอ รอเซมินารี นี่ อ่า มา กัน ฟาด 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 เปลี่ยนเป็นธนู แล้วก็ อีกฝั่งนี้ ด้านบน ด้านบน อันนี้เป็น อ่า ลงลง เมื่อกี้เป็นซ้ายๆนะครับ ซ้ายๆกับลงลง จะเจอบอสแล้วนะ ข้างหน้าน่าจะเป็น อ่า ใช่ใช่ ห้องถัดไปเป็นห้องบอสละ ชื่อเป็นซ้าย ซ้าย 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 ลงลง อ่า เปิด โอ้ย โอ้ มาจากไหนวะเนี่ย เออ ดีให้หัวใจด้วย มา ก็ถึงบอส เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันจะวับ เข้าไปลุยเลยนะ ก่อนเจอบอสนะครับ ต้องเตรียมอุปกรณ์สองอย่างนะครับ นั่นคือระเบิดและธนูครับผม อ่า คือตอนแรกเนี่ยผมก็งง งงตั้งนานนะ อ่า บอกว่า อัศวิน อ่า อัศวินสาวเดินเข้าไปยังห้องที่มีรูปปั้นขนาดใหญ่ มีเสียงเอ็ก อ่า เสียงสะท้อนจากแม่น้ำออกมา room ห้องนะครับ บางอย่าง อ่า เธอ อ่า somehow เธอรู้ดี เอ่อ ก็คือเหมือนเธอรู้ว่าใน อ่า Fairy Clover นะครับ ดอก Clover Fairy เนี่ย อยู่ใกล้ๆนี้ และเธอก็ได้ยินเสียง ตุ้ม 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 นั่นไงฮะ นี่แหละฮะ บอสตัวแรก เย้ย อ่า โกเลมในตำนานนะครับ ถูกปลุกขึ้นมาด้วยพลังความมืด อ่า ด้วยพลังเวทความมืดบางอย่างนะครับ แล้วมันกำลังโมโหด้วย อ๋อ ทุกอย่างผู้บุกรุกจะต้องถูก อ่า ทำลาย อย่างแรก โอ้ มาเปิดเลยเหรอ อันนี้ต้องเดินหลบไปเรื่อยๆ เดินไม่ทัน ตอนนี้ปาระเบิดใส่แล้วก็ยิงธนูใส่ครับผม อ่า เวลาสู้บอสให้สู้แบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นก็คือทำการหลบ pattern การโจมตีของมัน แต่ประเด็นคือเราต้องกะ stamina ให้พอดีด้วยนะครับ ลบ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  เออ หลบได้ มา เดี๋ยวรอ stamina รีก่อนฮะ หลบ หลบ ตอนนี้มันจะหุบปากอยู่ มันจะหุบปากอยู่ ไม่ ได้ไหม ได้หนึ่งดอก ต้องรอ ต้องรอ โอ้ย ดูเงาที่พื้นฮะ เราสามารถหลบได้ เราสามารถหลบได้ หลบได้ บอสตัวนี้มันก็ easy นั่นแหละ นี่ อุ้ยสามเลย ขึ้น โอ้ย โอ้โห มีอีกเหรอ เดี๋ยวรอ stamina รีก่อน รอ stamina รีก่อน รอ stamina รีก่อน หลบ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  ไม่ได้กิน ไม่ได้กิน ท่านี้ไม่ได้กิน แล้วเอาไปกิน ยิ่ง ยิ่ง เออ ได้อีกหนึ่งหัวใจเต็ม และนี่ฮะ อะไรนะ Fairy Clover เออ ว้าไปเลย ขอร้องละเจ้าสมิธหนุ่ม สิ่งที่เราตามหานั้น เอ่อ เอ่อ สิ่งที่เราขอไปนั้น ขอให้สามารถช่วยเหลือ อ่า พระราชาของเราได้ด้วย ฉันมาที่นี่เพื่อเอาสมสมมาให้แล้วนะ เอาไปซะ นี่ Fairy Clover แต่ทำไมถึงได้ เอ่อ to see get night the other day สักอย่างนะ อื ม เยี่ยมเลย ไอ้ Fairy Clover นี้จะช่วยได้แน่นอน อืม เราภูมิใจในในทักษะของเธอนะ แล้วก็ ความกล้าหาญของเธอด้วยนะ ไปที่ Boiling Cave นะ เป็นให้ไปหาส่วนผสมชิ้นถัดไปนะครับ ที่ชื่อว่า O Snapdragon ผมไม่รู้ว่า Snapdragon แปลว่าอะไร เรารู้จัก Snapdragon ก็จากอะไรนะ เอ่อ สเปคของโทรศัพท์ใช่ไหม เออ Snapdragon นะครับ ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน ขอให้โชคดี แค่นี้เหรอ อ๋อ เยี่ยมเลย แค่ เออ แค่นี้เหรอ แค่บอกว่าทำได้ดีเนี่ยนะ เธอควรจะได้รับการจัดฉลองปาร์ตี้นะเนี่ย เต็มไปด้วยเค้ก อ่า เค้กที่มีน้ำตาลเหรอ ดู อ่า โอโฟคืออะไรไม่รู้นะ อ่า แต่ว่าเธอก็เลือกที่จะ อ่า ยังไม่ ยังไม่มีการเฉลิมฉลองหรอกนะตอนนี้เนี่ย Have returned with the other ingredient the description อ่า ก็คือต้องไปตามหาส่วนผสมอื่นก่อน เพื่อที่จะช่วยแล้วก็แก้ไขปัญหานี้ อ่า Lily will find the other ingredient they will see อ่า เธอจะต้องเจอ อ่า ส่วนผสมอื่นแน่นอน ไม่รู้สิ แต่สิ่งที่เรียกว่า Boiling Cave อ่า ถ้ำ ถ้ำเดือดนั้นน่ะ อ่า ฟังดูน่า ฟังดูอันตรายก็ไม่รู้แฮะ ใช่ มันอันตรายมากๆ ถ้าเผชิญหน้ามันแล้วก็จะต้องผ่าน เอ่อ อะไรเนี่ย จะต้องผ่าน Gasping Marsh นะครับ น่าจะเป็นสถานที่ที่มี ที่มีแก๊สนะ ที่มีพิษหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็เข้า แล้วก็เข้าไปข้างใน เยี่ยม อ่า Found the breathe inside หายใจเข้าไปลึกๆ นะ อ่า อ่า คริสก็บอกว่า เออ เหมือนกับ เหมือนกับห้องคุณปู่เลยนะ ที่ฮี่ฮี่หัวเราะนะฮะ ลิลลี่จะต้องไปตามหา Gasping Marsh เพื่อที่ อ่า แล้วก็ไปทาง South East ตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ของปราสาท ตึ้ง อ่า ก็คือผมเล่นจบประมาณตรงนี้นะครับ หลังจากนี้เนี่ย จะเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยเจอแล้วนะครับ อ่ะ ไปลุยกันเลย เริ่ม part ที่สี่แบบจริงจัง อ่า เดี๋ยวนะผมดู map ก่อน map เอ้ย ต้องออกก่อนสิ ชืบ อ่า กด map ดูเนี่ย เราต้องไปทางขวาเนี่ย ดูฮะ map ผมเปิดไปมากกว่าครั้งที่แล้วนะครับ แล้วก็ อ่า หนึ่งอย่างก็คือ เดี๋ยวผมขอไปตรงนี้ก่อนนะครับ พอดียังไม่ได้ไปเคลียร์ ตรงห้องสมุดนะฮะ ที่ ที่มันจะมีถ้ำนะครับ ต้องไปเคลียร์ก่อน อ่า ระหว่างนี้เดี๋ยวผมบอกเลยกันว่า ผมไปเจออะไรตรงไหนบ้างนะครับ ก็คือ อย่างแรกนะครับ ที่ผมเจอเนี่ย ใน ในเมืองนะครับ อ่า โอ้ มันก็ไม่ได้อยู่ดีเนาะ เดี๋ยวมันต้องไปดู มันต้องไป โอ้ย มันต้องไปดูในแมปนะฮะ เดี๋ยวอีกทีหนึ่งแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งฮะ ขอไปเอาของก่อน ชืบ ได้มาเท่าไหร่ละ อีกสองหัวใจจะได้มาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จะได้มาเจ็ดหัวใจแล้ว เราจะแข็งแกร่งขึ้น นั่นหมายความว่ายิ่งหัวใจเยอะเราก็ต้องตามหาหัวใจให้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกัน ลงมาข้างล่าง จึ๊บ อ่ะ อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวซูมก่อน อย่างแรกนะครับ ตรง ตอนนี้ผมอยู่แมปตรงกลางใช่ไหมฮะ ทุกคนเห็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมฮะ แมปพวกนี้เนี่ย ภายในปราสาทนะครับ มันจะมีบ้านคนหลายๆบ้านเลยนะครับ คือผมเนี่ยไล่เข้าแทบจะทุกบ้านเลยนะ แล้วในหลายๆบ้านเนี่ยก็มีพวกสมบัตินะครับ ซ่อนอยู่เต็มไปเลยนะครับ อ่า อ่า บ้านนี้ อย่างบ้านนี้รู้สึกว่าเขา อ่า ผู้หญิงคนนี้เขาจะให้เราเล่นเกมนะครับ เออ ผมลองดูดีไหม ผมยังไม่ได้ลองเลยฮะ จ่าย สามสิบ โก หีบสามหีบจะมีหีบหนึ่งที่มีของนะครับ ซึ่ง อุ้ย ได้ด้วย เฮ้ย ได้เลยเหรอ ไม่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  ได้แล้วก็ถือว่าคุ้มแล้วฮะ <laughs> อ่ะ อันนี้คือจะมีให้เล่นเกมนะครับ ส่วนที่ผมถามว่าไอ้คัมภีร์ของเอเลซ่านะครับ ผมเจอแล้วนะฮะ ก็คือเป็นโบสถ์ครับผม เป็นโบสถ์ที่อยู่ทางซ้ายมือ อ่า ตรงนี้ตรงนี้ นี่นี่นี่ทุกคนเห็นขอบจอไหมฮะ อ่า มันจะมีโบสถ์ตรงนั้นอยู่ อ่า เอเลซ่าจะอยู่ตรงนั้นนะครับ เขาจะให้เราสะสมคัมภีร์เนี่ยทั้งหมด ยี่สิบ ยี่สิบ ม้วนด้วยกัน เราไปให้หล่อนนะครับ แล้วหล่อนหล่อน แล้วก็เธอเนี่ยจะทำหนังสือให้นะครับ ส่วนจอบนะครับ เรียกว่าอะไร พั่วใช่ไหม นี่นี่อันนี้นะครับ มันเอาไว้ขุดดินครับผม ซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมวงไว้ให้นะครับ แถวแถว อ่า แถวแถวตรงนี้นะครับ แล้วก็อยู่ทางซ้ายมือนะ มันจะมีต้นไม้เข้าไป เป็นหลุมเข้าไปนะฮะ พอเปิดหีบก็จะได้จอบมา ซึ่ง อ่า นี่นี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมฮะ ตรงนี้ฮะ ดำๆนะครับ เราสามารถใช้จอบ เอ่อ ขุดเข้าไปได้นะฮะ โดยการแบบนี้ นี่ ก็จะ drop เป็นพวกยานะครับ แล้วก็พวก เอ่อ เงินนะครับ ส่วนใหญ่ drop เงินนะฮะ เงินแบบเยอะๆเลย อ่า ผมถึงได้ร่ำรวยขนาดนี้ โอเค หลังจากนี้คือของใหม่ครับผม อ่า เอาเป็น เอาเป็นนี้เลยกัน อาวุธหลัก ไปลุย ก่อนอื่นใดนั้น ผมจะไปทางซ้ายก่อนเพื่อไปถ้ำแรกที่เรายัง ยัง อ่า เคลียร์ไม่ได้นะครับ ตรง ลง ลง ลงสี่ เออ น่าจะตรง ตรงไหนเนี่ย ลงไปแป๊บนึง อ๋อ อันนี้ผมก็แก้ แก้ปริศนาแล้วนะครับ คือไอ้ปุ่มเนี้ยมันเหยียบได้ เราต้องทำการเอาระเบิดโยน ระเบิดโยน ระเบิดโยนฮะ แล้วก็เหยียบเห็นไหม สี่ปุ่มพอดี เราก็จะได้หีบนะครับ ก็มีเงินอยู่ข้างใน เฮ้ย มาแล้ว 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 ลุง อะไร มา โอ้ย มา ทำไมตีไม่โดน ทำไมตีไม่โดนนะ จึ๊บจึ๊บนี่ไง เห็ดเก้าอาหารละ เก้าเห็ด สวัสดีลุง เมื่อคืนลุงไม่อยู่อ่ะ ลุงหาย อ่า สวัสดี เดี๋ยวคุยไปเลยนะฮะ อันนี้ให้จ่ายร้อยหนึ่งนะครับ น่าจะได้ อ่า หัวใจ นี่ไง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้ว สวัสดีครับ แซวผมต้องไปซื้อยาห้าสิบบาทที่ตรงนู้นดิ ต้องไปไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปแล้วกัน อ่า นี่นี่ถ้ำนี้ที่ผมบอก เดี๋ยวขอเก็บเห็ดก่อนนะครับ นี่ อ้อย โอ้ย นี่ไง ไปทำนี่ก่อน แล้วก็นี่ครับ ตอนแรกเราไม่มีธนูนะฮะ เราจะยังผ่านไม่ได้ อันนั้นมันน่าจะเป็นของดี ถ้าต้องใช้ธนูอย่างนี้ โอ้โห นี่ต้อง <laughs> ต้องยิงแบบนี้เลยเหรอ กว่าจะวนไปครบได้ เออ เข้าทางนี้ โอ้โห ลงขวา ขึ้น อ่า stamina หมดแล้ว รี รีชาร์จ ไป ไป อีก หนึ่ง สอง อีกสามนะครับ ถ้าของไม่ดีนะ อย่างน้อยขอเป็น ไอเทมใหม่เลยแล้วกัน จะได้แบบ ดีๆหน่อย เออ ขอดีๆ อย่างเช่น ไอ โอ้โห สกอร์ อ่า ก็ได้เหมือนกัน เจ็ดอันแล้ว สะท้อนตาย เออ มันต้องสะท้อนระยะใกล้นะ แล้วมันจะตายเลย ไอ้นกยามา ยา ฉันเกลียดแก ฉัน ฉันเกลียดพวกแก นี่ไง เกลียดพวกแก ไป เราจะไปทางขวากันแล้วนะครับ เออ ชึบ วันนี้มีนก นั่นไง มาดิครับ มาดิครับ โอ้ย มา มา ปักเห็ด เอามานี่ เอาเห็ดมาให้ข้า ข้าจะเอาไปทำซุป อุ้ยฆ่าผีเสื้อเฉย หนึ่งสองสองช่องนะครับ ปึ๊บปึ๊บ หัวใจ เห็ดด้วย ไม่ได้ฮะ เงินเราต้องเก็บฮะ เผื่อมีคนขายของอะไรอีก ขวาอีก เอ่อ ขวาทาง ขวาทางนี้ ชืบ อ่า ที่ใหม่ครับผม โชคร้ายจังเลยนะลิลลี่ เธอเจอกับแคมป์ของโจรนะครับ เป็นทางระหว่างแกสซิ่งมาร์ท เฮ้ย ที่นี่ดูเหมือนมีสมบัติ เอ่อ มีพวกของที่ถูกขโมยเต็มไปหมดเลยอ่ะ นี่มันเป็นจุด อ่า ไฮเอาท์ คือเขาเรียกอะไร อ่า แหล่งกบดานอะไรประมาณนั้นอ่ะ อ่า ที่กบดานของ พวก อ่า โจรนี่นะ ต้องมีทองแล้วก็สมบัติมากมายแน่ เข้าไปได้ไหม ธนูเหรอ ธนู อ่า สักหน่อยไหมทุกคน สักหน่อยไหมฮะ พร้อมครับ นี่ไง โจรเหรอ โจรแล้วยังไง โจรแล้วยังไง มาดิครับ มา ของแกต้องเป็นของฉันให้หมด เพราะข้าคือ โจ อุ๊ย อุ๊ย มีระเบิดด้วย เพราะข้าคือโจรที่แท้จริง ยังไงล่ะ นี่ไง ใครเขาใช้ดาบกัน ไอ้ ไอ้ ระเบิด เออ ข้างบน เอาไปกิน เอาไปกิน เปิดของด้วย เปิดเลย ปึ๊บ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  ของเพียบ พังให้หมด นี่มันของของเราทั้งนั้น กัน นี่ไง ไหนซิ อันนี้มีอะไรเอ่ย โอ้โห มีกระดูกด้วย มี secret อะไรไหม ฮะ ปลดล็อก skin เออ ปลดล็อก achievement เฉยเลยฮะ โอ้ เงินเพียบ เนี่ย ช่วงแรกๆในบ้านคนนะครับ มันมีกล่องแบบนี้เยอะมากเลยฮะ กล่องหนึ่งก็หลายบาทอยู่นะ ชึบชึบชึบ ชึบ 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 อย่า อย่า ไม่ได้ ไม่ได้ ฝึกมาแล้ว ฝึกมาดีแล้ว เอาไปกิน ตรงนี้มีของ อ่า เดี๋ยวผมขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนฮะ ตรงนี้มีที่ให้ขุด ผมไม่รู้ว่าที่ขุดเนี่ย มันจะขุดได้เรื่อยๆหรือเปล่า เพราะมันมีหลายที่อยู่เหมือนกัน อ๋อ เงิน สุดยอด ร่ำรวยกันเลยทีเดียว อ่ะ อู้ เดี๋ยว มันต้องมีอะไรที่ ไม่น่าไว้ใจหรือเปล่านะ ก่อนที่เราจะไปเคลียร์ เราขอเคลียร์รอบๆก่อน ปึ๊บ อ๋อ เงิน ต้องเก็บนะ ผมกลัวเงินหายมากเลย กลัวว่ามัน drop แล้วมันจะหาย ขอเป็นเงินสวยครับ โอ้มันแจกขนาดนี้คือมันมันจะต้องได้ใช้ใช่ไหมเนี่ย นี่คือผมเงินเยอะมากเลยนะ เทียบกับตอนแรกที่แบบโอ้โหอนาถาแท้ๆ เอ้ย เอาว่ะ อืม เอ้ยโอ้โหตกใจหมด สวยอย่างน้อยก็มีของดีอันนึง ตัง กูจะเอาตังไปซื้อตัง
กูจะตังไปซื้อตังค์
นี่ไงเอาตังไปซื้อตังไหมล่ะไปซื้อตัง เพียบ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  โอ้เก้าร้อย ถือว่าคุ้มเนี่ย แล้วก็ของเกิดใหม่อีกเอ้า เผลอหล่นลงไป อันนี้เมื่อกี้มัน ระเบิดได้ด้วยนะ ถ้าเรากลับเข้ามา เราเจอไหม เฮ้ยมันไม่สปอนด้วย ผมอ่านมากี่นาทีแล้วเนี่ยกลัวกลัวคลิปยาวมากเลย เอางี้แล้วกันผมขอเบรกคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้เป็นเดี๋ยวขอดูแมปก่อนนะอ่ะเราอยู่ในพื้นที่ของ quest แล้วนะครับอ่ะอีกไม่นานก็ น่าจะได้เจอกับทางเข้าลับละนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว คลิปนี้ครับเหมือนเป็นว่าผม เล่น เล่นเล่นใหม่ก็คือโดน spoil ไปครึ่งหนึ่งแล้วก็เจอของที่ไม่เคยเจออีกครึ่งหนึ่งนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับที่เกิดเหตุขัดข้องกับคลิปแบบนี้นะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับดูคลิปแล้วหากชอบกดไลค์ครับไม่ชอบกด dislike แล้วเจอกัน